สวัสดีค่ะ วันนี้เคมซอสจะพามาดู New Formula Series จาก Coseed BioPharm ผู้ผลิตจากประเทศเกาหลีใต้ค่ะ ในซีรีส์นี้นะคะจะแตกต่างกับเครื่องสำอางเดิมๆที่เรารู้จักกัน โดยการใช้ส่วนประกอบจริงจากพืชลงไปในเครื่องสำอาง ไม่ว่าจะเป็นส่วนของใบหรือเปลือก แทนสารสกัดรูปแบบน้ำที่ใช้กันอยู่ในทุกวันนี้ค่ะ โดยส่วนของพืชที่ใส่ลงไปนั้น จะยังคงสีคงกลิ่นของพืชชนิดนั้นๆไว้ แล้วก็สามารถซึมเข้าสู่ผิวได้ 100% จึงพาสารสำคัญเข้าสู่ผิวได้ทั้งหมดค่ะ ส่วนเทคโนโลยีที่ทาง Coseed BioPharm เลือกใช้นะคะ เรียกว่า Snow Cosmetic Technology นะคะ จะเป็นการนำผนังเซลล์ของพืชออก โดยอาศัยกรดแล้วก็ไฮโดรเจนไอออนจาก vinegar นะคะ หรือว่าน้ำส้มสายชูจากพืชเนี่ยทำให้เกิดโครงสร้างที่เรียกว่าไฮโดรเซลลูโลสนะคะ ผนังเซลล์ของพืชเนี่ยก็จะถูกทำลายลง แต่ก็ยังคงโครงสร้างไว้ได้ค่ะ ตัวนี้เมื่อถูกแรงถูจากมือของเรานะคะ ตัวพืชชนิดนั้นๆก็จะสามารถแตกออกแล้วก็ซึมเข้าสู่ผิวได้ โดยที่ไม่เหลือส่วนใดทิ้งไว้ แล้วก็เทคโนโลยีนี้นะคะจะไม่ไปทำให้สารสำคัญในพืชของเราเนี่ยถูกทำลายหรือว่าลดลงนั่นเองค่ะ และทางผู้ผลิตนะคะเขาก็ได้มีการทดสอบหาสารสำคัญในตัวพืชจริงๆนะคะ ตัวอย่างนะคะจากการใช้ใบบัวบกเนี่ยลงในผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่าตัว Big Cica Magic นะคะ ได้มีการทดสอบหาสารสำคัญของใบบัวบก นั่นก็คือตัว asiaticoside นะคะ โดยวิธี HPLC ตัวนี้พบว่าหลังจากที่นำใบบัวบกนะคะไปผ่านกระบวนการแล้วเนี่ยก็ยังคง สามารถตรวจหาตัว asiaticoside เนี่ยยังมีปริมาณเท่าเดิมนะคะ ไม่ถูกทำลายหรือว่าลดน้อยลง ดังนั้นนะคะก็สามารถยืนยันได้ว่าเทคโนโลยีนี้นะคะสามารถพาสารสำคัญจากพืชจริงเข้าสู่ผิวได้ 100% เลยค่ะ และนี่คือตัวอย่างของตัว Big Cica Magic นะคะหนึ่งในซีรีส์นี้ ซึ่งใช้ใบบัวบกของจริงลงไปค่ะ อย่างที่ทราบกันนะคะว่าใบบัวบกเนี่ยมีสรรพคุณต่อผิวมากมายนะคะ อันนี้มีประโยชน์ต่อผิว เช่นเร่งการสมานแผลให้เร็วขึ้น ช่วยกระตุ้นการซ่อมแซมผิว ปลอบประโลมลดการอักเสบระคายเคืองของผิว แล้วก็ยังช่วยให้ผิวมีความยืดหยุ่นเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยค่ะ นอกจาก Big Cica Magic นะคะ อันนี้ยังมีแก๊งเพื่อนๆในซีรีส์นี้อีก 2 ตัวด้วยกันค่ะ นั่นก็คือตัว Hallabong Feel นะคะ ตัวนี้จะใช้เปลือกส้ม Hallabong นะคะ ซึ่งเป็นส้มสายพันธุ์หนึ่งบนเกาะเชจู ประเทศเกาหลีใต้นะคะ ตัวนี้เราจะได้ทางคอนเซปต์จากพืชจริงที่สามารถซึมเข้าสู่ผิวได้ แล้วก็ยังเป็นการใช้วัตถุดิบเหลือใช้หรือว่าเป็นการ recycling material อีกด้วยค่ะ ซึ่ง Hallabong Peel นะคะหรือว่าเปลือกส้มชนิดนี้เนี่ยอุดมไปด้วยวิตามินแล้วก็แคโรทีนอยด์นะคะที่ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระให้กับผิว ช่วยปลอบประโลม ลดการอักเสบระคายเคืองของผิว แล้วก็ยังช่วยให้ผิวมีความชุ่มชื้นมากขึ้นอีกด้วยค่ะ อีกหนึ่งตัวในซีรีส์นี้นะคะก็คือ Magic Calendula J นะคะ ตัวนี้ใส่กลีบดอก calendula หรือว่าดอกดาวเรืองลงไปนะคะ ซึ่ง calendula เนี่ยก็อุดมไปด้วยแคโรทีนอยด์ฟลาโวนอยด์แล้วก็ไตรเทอร์ปีนอยด์นะคะ ตัวนี้ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระให้กับผิว ปลอบประโลมช่วยเร่งการสมานแผลนะคะ แล้วก็ยังมีคุณสมบัติในการช่วยต่อต้านแบคทีเรียบนผิวนะคะ กลุ่ม P. acne แล้วก็ Staphylococcus aureus นะคะ ที่เป็นต้นเหตุของการเกิดสิวได้ค่ะ และนี่คือทั้งหมดของ New Formula Series ที่ Chemsource นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ถ้าสนใจสามารถติดต่อกับ Chemsource ได้ทุกช่องทางนะคะ และทาง Line Official @chemsources นะคะ อย่าลืมเติม S ด้วยนะคะ